เบิ่ง โทรไปใส่ตัวทิพย์
ตำบักหุ่ง เบิ่ง อาสิเอาออกให้ มันอยู่ไสกิน นี่ นี่อยู่นี่
นั่งนี่ลูก
ตำบักหุ่ง
อย่าแป้แข้งเจ้าของนะ
ตำบักหุ่ง
นั่ง นั่งเจ้า
เฮ้ยล่ะ ทูจ้าก่อน ทูจ้าเด้อ ป้าลุงเด้อ ไป
สบายดีพี่น้อง
เอา วางลงลูก
วางลง วางลง อย่าจับ เบิ่ง
แซ่บบ่ แต่แซ่บอยู่บ่ ออกนี่ วางลงนี่ วางลงนี่ วาง วางนี่ลูก วางนี่ โอ้โต
วางลง อย่าจับอีหล่า อย่าจับ
อ้าว อื่นน้ำลายอีก
กินบ่
อื่นน้ำลายอีก กินบ่ ตำให้อากินแน่ อ้าว แม่จอย
โอ้ย จีบมันแม่ลูก อย่า วางไว้ วางไว้ ทำลูกอยากมึง ฉันอย่าดื้อ
เบิ่งนี่บ่ เบิ่งนี่น้อยนี่บ่
คือเถียงอาแบบซี่ ทุจ้าแน่
ฮะ ฮะ เว้าดู เว้าขึ้นมาดูฮะ
ทุจ้างาม
ยาแม่
ทุจ้า
เมียงลูก
ทุจ้างามๆ แล้วให้สิเถียงอาสิ
เสียวลอง
เอาลอง เอาวางไว้ เอาวางไว้
นี่ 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 วางไว้นี่ลูก วางไว้นี่
วางไว้สิ
เอา
อย่าถิ่มแม่
เลยป้ายนี่ เพิ่งหาเจ็ดไอ้นี่ โอ้ย
อย่าเฮ็ดตุทีบทุเรน อย่ากดไปตุทีบทุเรนลาย
ให้แม่จ้อยผู้กดให้ ใช่แม่จอย คนใดแม่จอยนะ
ก็ฮู้อยู่ว่าแม่นของกันละ
ให้แม่จอยกดให้ไป มันก็ฮู้อยู่ ให้แม่จอยกดให้ไป ใช่แม่จอยกดให้ดู ให้แม่จอยกดให้ก่อน
ใช่ว่ายุงแน่อันนี้
ให้แม่จอยกดให้อะ แม่จอยเปิด ให้แม่จอยเปิดให้
โทรหาใคร บ่โทรได้ โทรไปที่
โทรหาพ่อบุญบ่ โทรหาพ่อบุญบ่ ฝนตกบ่เนาะ ตอนฝนตกมาแล้ว
มาแล้ว มา
ใช้มาหาก่อน หามา ฮะ ฮะ แปลว่าหยังลูก หืม เบิ่งอาสิกดให้นี่ มันฮู้อีกได้ว่าอันแชทเนาะนี่ เบิ่ง นี่ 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 <laughs> ไวแท้นี่ มือน้อยน้อยน้อยนี่ นี่ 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 เบิ่งอาสิหาให้นี่ โอ้ย ดู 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 โอ้ย ดู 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 ดู
เดี๋ยวจังเบิ่งลูกไหน จังเบิ่งให้อากด
โอ้ย ดู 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 โอ้ย ดู ดู ดู
ค่อยๆ ค่อย
โอ้ย อาตื่นนี่ เอาเบิ่งนี่ อุ๊ย อยากเด้ น้ำลายไหลเด้ ฮะ อุ้ย อยาก อยาก อยาก
อย่าตีลูก อีกมึง ยับเจือ มึงยับเจือ
จับ จับกิน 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 แซ่บ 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 พุ่น สีสันเป็นตาแซ่บแซ่บ ข้าวปุ้นจับโลด
ตามซุมื้อ
ยังบ่ได้สั่งยาอดำก้อยมากิน
ยาดีกระเพาะบ่
บ่ ยานั่นแหละ ม่วน <laughs> ฟ้อน อ่ะ ฟ้อน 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 เสียงครกวะน่ะ โตจะตีมัน
อีหล่าเมืองเจ็บเจือลูก อย่าดื้อเลย อีหล่าอย่าดื้อเลย ใครสิเฮ็ดแนวนี้ ลูกคือเฮ็ดแนวนี้
คือดื้อแท้นี่บ่
บ่เอา
ที่เลี้ยงทำท่าทางแปลกประหลาด
คือดื้อแท้นี่บ่
เศรษฐีข้างๆ คิด
นะ
เพราะเมื่อตอน
นั่น
ก็บ่เบิ่งค่ะ บ่เบิ่ง บ่เบิ่ง ดื้อก็บ่เบิ่ง คันดื้อ มันจับเจือล่ะ ไผสิดื้อ
เบิ่งแล้วก็ตีมันพร้อม
ไผสิดื้อ
ขานะ แนวอาคักๆ บัดนี้ นี่ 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 เบิ่งนี่ เบิ่ง เบิ่งชื่อนี่ นี่ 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 ตำปก ปก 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 นี่ ฟ้อน ฟ้อนมานี่ เอ้ย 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 เดี๋ยว เต้น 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 ตึง ตะ ตึง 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 ตะ ตึง ตึง ตะ ตึง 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 ตะ ตึง ตึง เด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ ตึง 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 <laughs> มักขนาดหลานกู เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ ตึง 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 <laughs> อ่ะ เด้อนางเด้อ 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 ตึง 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 เฮ้ย เฮ้ย หันได้หลานกูนี่ เอ้า ใช้มันเอาตีน ตัวเอาตีนยันมันเนาะ หันได้เด้หลานกูนี่
ถอดชุดแต่งงานระหว่างทางเพื่อหนีออก ตอน
เออ ไหน
ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ บอก
อ่ะ เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ อ่ะ ตึง ตึง
ใส่กระโปรงให้แม่ กระโปรง
ใส่กระโปรงงามดู ใส่กระโปรงงามดู
มา มาใส่
กระโปรงกับสีชมพูหนึ่งอันนี้
ขาใหญ่ เห็นขาใหญ่
ขาใหญ่ ขาอาแด้นี่ สมส่วนเนาะ งามอีหลีอันนี้ เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ เด้อ เฮ็ดได้เด้อนางเด้อนะ เออ <laughs> สิฟ้อนเก่งแน่นี่ว่าแล้วนี่ ลองจะว่ากล้วยวิวจังนี่ ว่า เอ้า ล้มลงมาก็ได้ เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ เด้อ นี่ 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 วาง บ่จก บ่จก นี่หมอนขาดนะ
ยืมเยอะ ยืมเยอะ งามบ่ งามบ่
ต้องใส่เสื้อตัวน้อยๆ เนาะ ตัวนั้นมันน่ะ ตัวละมีแต่ตีมัน เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ ลิงใส่กระโปรงมานี่ ดึง ตะ ตึง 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 ตะ ตึง ตึง ตะ ตึง ตึง ตะ ตึง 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 ตะ ตึง ตึง เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อ สาละวันถอยหลัง ถอยหลัง ถอยหลัง สาละวันเด้อ ตะ ตึง ตึง น้อย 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 อ่ะ น้อย น้อยกัน
นั่งให้ดี
น้อย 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 น้อย
อ่ะ ลุกยืนด้วย ลุกยืนด้วยจ้ะ
น้อย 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 อ่ะ น้อย น้อย อ่ะ น้อย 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 อ่ะ งามแท้นี่ อ่ะ น้อย น้อยเด้อ เฮ็ดได้น้อย น้อยนะลูก นะ เออ เก่ง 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 อ่ะ ตบมือ ตบมือเด้อค่ะ ตบมือ เฮ็ดได้ลูก Happy birthday to you. Happy birthday to you. ปับ ปับ
โอ้ย ชัดแดงแท้
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
อีหล่าอย่านั่งแป้ขานี่มาลูก
ปับ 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 เก่ง เก่ง เก่ง
มาทางหน้าสิ
อ่ะ ตบมือ ตบมือ
ให้สิแปะแข้ง
ตบมือแบบใด ตบมือ ตบมือแปะแปะ อ่ะ ตบมือแปะแปะแล้ว อ่ะ ตบมือด้วยค่ะ Happy birthday to you. เอ้ย เป่า เป่า เพียง เป่าเค้ก พุ่น เทียนจอกอยู่ทางหัวพุ่น น้อย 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 อ่ะ ลุกพอด ลุกพอด ลุกเลย น้อย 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 อ่ะ จับปูดำเด้อ จับปูดำ ขยำปูนา <laughs> จับปูมาคั่วปูทะเล เอเด้อ เอ้า แบบชี้บ่ซะ เอ้า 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 จับปูดำบ่นี่ เออ จับปูดำ ขยำปูนา จับปูมาคั่วปูทะเล ร้องพร้อมใด <laughs> โอ๊ย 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 หยุดนี่
สิใส่บ่ได้แล้วจักหน่อย
เอ้ย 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 ระวังหัวโดนลูก
ส่ำเอื้อยนี่นี่เนาะ
ส่ำได้ได้นี่นะ โตนี่นะ ส่ำแล้วนี่นี่นะ
ไอ้นี่ 9 โลบ่
อันนี้มันกว่าแม่นบ่ ตัวว่า 20
ส่ำกันนะ ส่ำ 9 โล
9 โลบ่นี่กะ
9
ส่ำกันเลยจ้ะ
9 โล 4
แต่นี่แน่ตัวน้อยมันย่างได้ซื่อ แต่น้ำหนักมันนี่ หมอนี่มันแน่นเด้
9 โล 4
อ่ะ นอน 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 ตึม ลงเลย ตึม เร่ เก่ง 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 อ่ะ เก่ง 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 อ่ะ ขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีกลูก ขึ้น ขึ้น บ่ไปได้ทางน่ะ บ่ไปได้ ขี้ไคสิหลุดใส่บ่อนอนด้วยผ้าน่ะ ไปผู้ ไปผู้ ไปหาแม่จอยเฮาผู้ไป หาแม่จอยเฮาไว้ ขี้ไคหลุดใส่บ่อนอนด้วยผ้า ผ้าให้ได้ ใช่อันนี้
รักกันนะ รักกันนะ
รักดู รักดู แบบเจ้ารักหมีน้อยเจ้าน่ะ
เฮ็ดได้รักแม่จอย เฮ็ดได้รักแม่จอย
รัก รักกันดู รักแม่จอยดู
โอ้ แบบนี้บ่
เออ
โอ้ รักบ่นี่ รัก
หอม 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 หอมแม่จอยดู
หอมพี่รักค่ะ
หอมแม่จอยดูลูก
รักไปสิหอมบ่รัก
โอ้ย
หอมพี่ หอมแก้ม
โอ้ย โอ้ย ชังเด้
รักแฮงบ่ลูกบ่
อ่ะ รักกัน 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 เอ้ย ชังเด้ สาวแขวห่างเอ้ย เออ รักกัน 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 รักกันเด้อ
มา มา อีแม่รัก อีแม่รัก อีหล่าเบิ่ง
รัก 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 เออ
ฮิบไปไหน ฮิบไปไหน ข้างล่างนี่ ฮิบไปไหน
อ่ะ แพงน้องต่ายดู แพงน้องต่ายดู เอ้ย อ่ะ แพงกัน แพงกัน แพงน้องต่ายดู แพงกัน น่านเอ้ย รักกัน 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 รักกัน
ย่อได้นะ แต่ยังบ่กล้าก้าว
ยังบ่กล้าย่าง ว้าย เต้าเก่งกะลี นี่หลานก่อยนี่ ว้าย
กองก้นขึ้นสูงๆ แล้วก็ลุก
ลุกแล้ว แต่ว่ายังบ่กล้าย่าง บ่เฮิงก็ย่าง
อย่าเฮ็ดหน้ามุกลงได้แบบนี้ดอก
ไปนาเรื่อยๆ ก็ย่างเองแหละเนาะนาง ไปนาเนาะ
มาหาเมื่อยสไตล์อยู่
ขี่รถบ่ได้ติ เอ้ย อีหล่าไปนาบ่ อู้ หันเด้ ลุกเก่งหาเก่ง พุดขึ้นรถหันเด้ ค่อยๆ ลุกลูก ค่อยๆ ลุก แล้วก็ค่อยย่าง
ลุกขึ้น ลุกขึ้น เอ
เออ สิรีบไปใส่ย่างแจ๊ะบัดนี้ ย่างแจ๊ะ ห่าน ย่างแจ๊ะว่าน่ะ นั่งตุ้ยนั่นน่ะ
ลุกขึ้นได้แล้ว
เฮ็ดเกิดเด้ บ่แม่นย่างแจ๊ะน่ะ นั่งตุ้ยน่ะ ห่าน ว้าย นั่งตุ้ยโลดนี่ ห่าน ห่าน เอ้ย จะมอยก็เว้นไหนอันนี้ <laughs> ทูจ้าเลย ทูจ้าป้าลุงเลยลูก ทูจ้า เดี๋ยวมึงแน่แม่จ้อยทูจ้านะ
เห็นอะไร เห็นอะไร
บาดบาด
เห็นจังซี่
แน่แม่จ้อยทูจ้า แม่จ้อย
อย่าเอาหางหกลง
อย่างนี้
หักนะ
เอ้ย
ให้แม่บ่ ให้แม่
เออ น้องต่ายเฮ็ดเจ้านะลูก นี่ ใส่นี่
เห็นนอนเนาะ ฝนตกดิน
จ้ะ แพงเจ้าเด้ หึ สิกรอบไว้หม่องไหนอันนี้ หึ ใช้นกเจ้านะลูก นกฮูกเจ้านะ ให้นกฮูกเจ้านะลูก เนี่ย
เนี่ย
เนี่ย ไอทิดบ่ ฮะ
ไอทิดเราบ่มาเนาะ
ไอทิดพ่อโหมาบ่ เจ้าคือเบิ่งคัก ฮะ ไผลูก ฮะ
แพงบ่
แพงแม่จ้อยบ่ หอมแม่จ้อยดู หอมแก้มแม่จ้อยดู ใช้แก้มแม่จ้อยนะลูก จะว่าเอาน้องต่ายนอนนี่อะไรเนาะ จับหมอนมาแล้วก็เอากระต่ายใส่หมอนนะ มัดไว้บ่ลูก ใช่ นางวาสนา มาให้อาหอมนึกว่าแก้มนะ บาด ฮะ
เอาอย่าไป
คือดึกถิ่มมาน่ะนะ เนี่ย
ต้องคอย
ปาดเอ้ย ให้อาหอมแน่แก้มเจ้านะ โอ้ย
แล้วแม่เฮาก็เอามาใส่ตู้เย็น
มีแต่ก้มหน้าไปชัด
บูดได้
หาหน่อไม้บ่มัน
บ่ ในตู้ ตู้อาหาร บ่ได้หานะ ไปแล้วนะ เอานางงามเพิ่น
นางงาม เอานางงามเพิ่นบ่ เอานางงามไหม เออ เออ คุณน่ะ นางงามเพิ่นกัน
ไผลูกไผนะ
ไผน่ะ ฮ้องดูหะ ฮ้องดูไผน่ะ
เธอบ่กิน ข้าวมาไหม
ฮ้องดู ฮ้องแจ้มบ่จะฮ้องเอา
อีหล่าเฮ็ดอะไร อีหล่าอ้าปาก ไอ้ตา ไอ้นั่นไหลออกมา เฮ็ดอะไร เฮ็ดอะไร อ๋อ
เฮ็ดได้วะ
เฮ็ดได้ สอนอาเลย สอนอาเลย
เฮ็ดได้ลูก
สอนอาเลย สอนอาเลย
เฮ็ดได้ลูก เฮ็ดได้
เออ เฮ็ดสั่นบ่
เห็นจ้ะ ชื่อภาษา ใช้หอมแก้มแม่จอยดูฮะ รักกัน รักกัน ใกล้สิเถิงแล้วนะฮะ ใกล้สิเบิ่งยากอยู่ได้นี่
โอ้ รักเด้
ฮะ
ป่านยังแบบป่าน ป่านยังแบบ
ใช้ฉากแว่นนะ ของมักได้หะเนาะ
ช่างไหม ช่างไหม
ยิ้มบ่ได้แข้วห่างเพิ่นน่ะติ
แข้วห่าง
แข้วกระต่าย แข้วกระต่าย
คนเกิดปีกระต่าย
ปีกระต่าย ปีกระต่าย แม่นบ่ โอ้ย เอานกมันก็ เอานกตาสวดมันก็ วัด วัด ให้อาเด้อ ดีเด้อ
นะ อาเอาเลย อา มือให้อาทิตย์
ให้อาเด้อ
ให้อาทิตย์เด้อ
ให้อาเด้อ นกตาสวดเจ้านี่
ให้อาทิตย์เด้อ
ให้อาเด้อ ดีเด้อ นกฮูกตาสวดเจ้านี่ ให้อาเด้อ ให้อาเด้อ เอ้ย อาจ้ะ อาจ้ะ เอาบ่เอาดอก โอ้ย จับบ่ได้อะนะ
บ่ได้ เอาตัวนี้
นี่ ไปเอานำอา เอาตัวนี้ เอา
ขอจะเจือแหละ เอาไปเสียนะนี่
โน
แม่บ่ได้สอนนะแนวนี้ไง ลูกต้องรู้จักเอา รู้จักบ้าง ค่อยๆ ไผสิโยนนะนี่ มันก็เสียหายของเนี่ยลูก
โน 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 ว่ะ อ่ะ จับเอาหางมันนี่
จับมาลูก เอามาหลิ้นนำกันกับแม่นี่
เออ ให้แม่จ้อยซั่นแหละ เออ
แพง แพง แพงวาสนา
เอ้ย ช่างเด้
แพงวาสนานี่
หา เอ้ย ดม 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 ดม
เออ เออ แม่
ผู้เช้าดีเด้ ก้มดม ก้มดมตัวนั้นเด้ แพงกอดแล้วก็ก้มดม ก้มดมอยู่ที่นี่ แพง เออ แพงเห็นนะ
โอ้ โอ้ แม่จอยแพงพี่ พี่แม่จอยแพงคนนี้ โอ้
แพงเห็นนะ แพง โอ้ อากะแพง นี่แพง แพง เออ เออ
หอมแก้มแม่จอยว่ะ โอ้ย เขินเด้ เขินเด้
เฮ้ย อีหล่าได้ค่ะ อีหล่าหอมดู อีหล่าหอมแม่จ้อยดู
โอ้ย เขินเด้ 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 เขินเด้
เออ ชาดอกเป็นเนาะ น้อยๆ นี่ก็ได้ ก็เบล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 เลย มา อาหอมแน่
ให้อาหอมไป อาสิเมือนอนแน่
มาอาหอมแน่ อาสิเมือได้ เมือป้าใด แพงนี่ก็ว่า เฮ้ย
ไปให้อาแพงไป
หอมแน่ หอมแน่
เออ
มาไว้ไว้ ป้าไปขี่รถไป บืนบืนปะ บืนบืนปะ บืนบืนนะ
ไปปะ
แม่ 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 เออ เจ้าบ่ไปนำอาบ่ซะลูก บ่
เจ้าบ่ไปบ่ บืนบืน
เจ้าบ่ไปนำอาบ่
ถ้าไปนำตู้บ่
บืนบืนบ่ไปนำอาบ่ ฮะ
อย่าเฮ็ดมัน
บ่ไปบ่ลูก ฮะ
ไปรถใหญ่
ไปรถใหญ่ โอ้ ไปรถน้อยนำอาได้เป็นหยัง อาสิพาโตนขี้ตม อาบ่มีรถใหญ่ อาสิพาโตนขี้ตม ไปรถใหญ่บ่ ไปมื้ออื่นบ่ อีหล่าไปบ่ ฮะ
ไปเตรียมตุกน้ำไว้โลดเชื่อ บอก
<laughs> ไปมื้ออื่นบ่ลูกบ่
เออ ไปเตรียมไว้ บอกแล้วไป
ไปมื้ออื่นนี่บ่ เออ อีหล่าก็สิไปนำบ่ อ๋อ
ตื่นทันอยู่บ่
ไปซื้อน้ำบ่ลูกบ่ ไปแต่เช้าเลยพ่อว่า เจ้าสิตื่นทันบ่
โอ้ย ใช่ ฮะ พ่อบุญนะ 9 โมงยังบ่ออกดอกอะ
พ่อวัด พ่อบุญว่าไปแต่เช้าได๋ เจ้าสิไปนำบ่ ขี่รถใหญ่นะ ขี่รถใหญ่บื้นๆ มื้ออื่นน่ะ ฮะ
ทันบ่
แม่
ไป ไผเฮ็ดแม่
เอ้ย อย่าดีว่า อ่ะ หอม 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 จุ๊บกัน จุ๊บ จุ๊บ เอ้ย เขิน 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 เออ เอ้ย ถึงแม่
ว้าย หน้าบ่ได้ทาครีมนะ หอมเลยมัน
เออ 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 เออ
อ่ะ หอม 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 อุ้ย เขินแน่ เขินแน่
โอ้ย จ้าดวดเด้ โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เด็กขี้ดื้อได้นี่นะ
หนูน้อยแสน
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ดีเด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะ หลานน้อยนี่ก็ได้ กำลังลงได้หลานน้อยนี่ บ๊ายบายแล้วลูก บ๊ายบายเด้อป้าลุงเด้อ เอาบ๊ายบายแล้ว จุ๊บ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 
มาจากกัน มาจากกัน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย งามลูก บ๊ายบาย พุ้นแล้ว ถ้าเข้าไปพุ้นแล้ว พุ้นเด้ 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 ถ้าบ๊ายบายพุ้น